สิ่งสำคัญในช่วงหน้าแล้งที่เพื่อนๆไม่ควรทำกับทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือเป็นทุเรียนใหญ่ แต่คลิปนี้จะเน้นทุเรียนที่มีผลผลิตนะครับนะ การทิ้งน้ำการอดน้ำหลายวันทำให้ทุเรียนโหยน้ำหิวน้ำอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ผลทุเรียนแตกแล้วก็ มีการหลุดติดกัวหลังจากรดน้ำไปแล้ว หรือมีอาการทิ้งใบในแตกยอดไหม นะครับผลพวงตามมาเยอะแยะมากมาย จากการเลื่อนวันรดน้ำแค่วันเดียว สาเหตุก็คือทุเรียน เคยกินน้ำสม่ำเสมอ ถ้าเราหยุดน้ำไป หรือเลื่อนวันรดน้ำไปจนดินมีความแห้งใบมีความโซก ทุเรียนก็จะหิวน้ำจัดโหยน้ำเมื่อเราให้น้ำไปทุเรียนก็จะกินน้ำโดยไม่รู้จบ ให้ปุ๊บกินปั๊บจนแห้งหมด วันถัดมาก็แห้งรดราวก็แห้งแล้ว นี่คืออาการทุเรียนโหยน้ำ ทุเรียนโหยน้ำก็จะมีผลเสียดัง หัวข้อคลิปที่กล่าวถึงไปครับ เพื่อนๆหลีกเลี่ยงนะครับอย่าหาทำครับ